เมื่องานแต่งของเหล่าไฮโซกลายเป็นหายนะ เพราะเพื่อนสาวเสียชีวิตอย่างปริศนา ความลับที่ดำมืดของครอบครัวเลยค่อยๆ ถูกเปิดเผยออกมา สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์อาชญากรรมลึกลับของทาง Netflix เรื่อง The Perfect Couple ปี 2024 นำแสดงโดยนิโคล คิดแมน ลิฟ ชไลเออร์ อีฟ ฮิลสัน ดาโกต้า เฟนนิง และบิลลี่ ฮาว ขณะเกียร์และทุกคนกำลังเครียดเนื่องจากยังหาน้องเล็กไม่เจอ อมิเลียที่นำหลักฐานไปให้นักสืบก็ให้การ กำไลวงนี้แท็กเป็นคนมอบให้เพื่อน และทุกคนในบ้านอาจมีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของเพื่อน ไม่อย่างนั้นเธอคงไม่ถูกจับเซ็นสัญญาห้ามเปิดเผยความลับ แถมเมื่อ 2-3 ปีก่อน ผู้หญิงที่แท็กเป็นชู้ก็เคยคิดจะปลิดชีวิตตัวเองด้วย ทันใดนั้นรองก็เข้ามาแจ้งกาใช้ฟังเจอตัวน้องเล็กแล้ว ส่วนเกียร์พอได้รู้จากสารวัตรน้องเล็กปลอดภัย เธอก็โล่งอกด้านอมิเลียเมื่อได้ยินนักสืบถามคิดว่าชูเตอร์มีส่วนรู้เห็นหรือเปล่า เธอก็สงสัยชูเตอร์มาเกี่ยวอะไร แล้วพอรู้เขาพยายามจะหลบหนี เธอก็สับสน แล้วย้อนคิดถึงอดีตตอนที่เธอได้เจอกับชูเตอร์ครั้งแรกในอดีตอมิเลียถูกเบนเชิญให้ไปร่วมปาร์ตี้ที่บ้านริมทะเล ซึ่งจังหวะที่ไปขึ้นเครื่องบินส่วนตัว เธอก็ได้เจอกับชูเตอร์ เลยได้รู้เขาเป็นเพื่อนของเบน และเบนก็ติดงานเลยให้เขาและเธอล่วงหน้าไปก่อน เขาที่รู้สึกคุ้นหน้าเธอเลยถาม เราเคยเจอกันบนรถไฟหรือเปล่า แม้เธอจะปฏิเสธ แต่จริงๆแล้วก็เหมือนจะจำเขาได้ เมื่อเดินทางมาถึงเกาะชูเตอร์ก็ชวนอมิเลียออกมาเดินเล่น แล้วพอคุยกัน เธอก็ได้รู้เขาเป็น roommate กับเบนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม ดังนั้นตอนที่แม่เขาเสียแล้วเบนเห็นเขาไม่อยากกลับบ้าน เลยชวนมาพักที่นี่ ส่วนเขาพอเห็นเธอเศร้าเนื่องจากแม่กำลังป่วยก็ชวนเธอไปว่ายน้ำ ปัจจุบันเมื่อเอมิเลียถูกนักสืบคาดคั้นทำไมชูเตอร์ถึงต้องหนี เธอก็ให้นักสืบไปถามกับชูเตอร์เอง นักสืบเลยบอกชูเตอร์ไม่ตอบ อีกอย่างชูเตอร์ก็รู้จักกับผู้มีอิทธิพลมากมายจึงอยากรู้ เธอรู้จักกับชูเตอร์ดีแค่ไหน จังหวะที่น้องเล็กทำแผลเสร็จก็ถูกสารวัตรเข้ามาต่อว่า เพราะโกรธที่เขาพาลูกสาวไปด้วย จากนั้นก็ค่อยเข้าเรื่องทำไมกำไลของเพื่อนถึงอยู่กับเขา ตอนแรกเขาก็ไม่บอกแต่สักพักก็เล่าให้ฟัง เขาแอบเห็นเพื่อนไปคุยกับแท็กเรื่องที่เธอกำลังตั้งครรภ์เขาเลยไปเตือนให้เธออย่าเชื่อแท็กเพราะพ่อไม่มีวันจะทิ้งแม่ไปใช้ชีวิตอยู่กับเธอแน่นอน ด้านน้องเล็กเขาบอกเพื่อนเขาช่วยได้เพราะอีก1 เดือนเขาจะอายุครบ 18 แล้วได้เงินจากกองทุนทว่าเธอก็ไม่รับแล้วบอกนี่ไม่ใช่ปัญหาของนายฉันจะหาทางเอง ส่วนกำไลน้องเล็กเห็นเพื่อนโยนทิ้งเอาไว้ที่หาดทรายเลยเก็บไว้เพื่อจะเอาไปคืน และแผลที่มือก็เป็นแค่อุบัติเหตุจากการแกะหอยจริงๆขณะสารวัตรไปส่งน้องเล็กแอบบี้ที่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ไปรับสายชายปริศนาที่ชื่อเบอร์เดริกเลยขอสายเกียร์แม้จะรู้เกียร์อยู่กับสามีก็ตามแอบบี้เลยไปบอกเกียร์แล้วทันทีที่แท็กรู้เบอร์เดริกโทรมาเขาก็หันไปมองเกียร์เธอเลยรีบปฏิเสธเธอไม่รู้จักหมอนั่นแต่กลับสั่งแอบบี้ให้ไปบอกหมอนั่นด้วยอย่าโทรมาอีกทำให้แอบบี้สงสัยหมอนี่เป็นใครกันแน่ ด้านบอดริกมาติดต่อเกียร์ไม่ได้ก็โกรธเลยส่งข้อความหาเธอทว่าเธอก็ไม่ใส่ใจและตั้งหน้าตั้งตาเขียนหนังสือต่อไป ส่วนอมิเลียเธอไปถามชูตเตอร์ทำไมนายถึงหลบหนี เขาเลยอ้างเขาตื่นตระหนกเลยทำอะไรลงไปโดยไม่คิด เธอเลยโวยจนเขาได้รู้เธอระแวงเบนกับครอบครัว เนื่องจากไปเจอกำไลของเพื่อนอยู่ที่น้องเล็ก ส่วนเบนก็เหมือนจะปิดบังอะไรสักอย่าง เพราะมีรูปเพื่อนเก็บเอาไว้เต็มไปหมด เขาเลยปลอบให้เธอใจเย็นๆ เนื่องจากเบนรักเธอมากจึงไม่มีวันจะทำร้ายเธอแน่นอน ด้านอมิเลีย เธอตัดสินใจไปถามเบนตรงๆ ทำไมเขาถึงมีรูปเพื่อน ตอนแรกเขาก็อ้ำอึ้งแต่สักพักก็บอก เพราะเพื่อนเห็นรูปที่เขาวาดให้เธอเลยอยากให้เขาวาดให้บ้าง ส่วนที่เขาไม่บอกเธอก่อนหน้านี้ก็เพราะกลัวเธอจะโกรธ เธอที่ระแคะระคายเขารู้เรื่องที่เพื่อนเป็นชู้กับแท็กเลยถาม และเขารู้เรื่องนั้นด้วยไหมในอดีตเมื่อเบนไปบ้านพักริมทะเลก็ไปเห็นเพื่อนอยู่กับแท็กเขาโดยบังเอิญ เลยได้รู้ทั้งคู่แอบเป็นชู้กัน เขาเลยขอให้เพื่อนเลิกกับแท็กทว่าหลังจากนั้นเพื่อนก็ไม่ยอมรับสายของเขาอีกเลย ปัจจุบันพออมิเลียเข้าใจทุกอย่างว่าที่เบนไม่อยากให้เธอรู้เรื่องนี้ก็เพราะกลัวเธอจะมองเขานิสัยแย่เหมือนแท็ก เธอก็เข้าไปปลอบเขา ในขณะที่เขาก็รับปากเขาจะไม่ปิดบังอะไรเธออีก ในอดีตขณะอมิเลียคุยกับชูตเตอร์เขาก็ถามเธออีกครั้ง แน่ใจนะว่าเราไม่เคยเจอกัน เธอเลยเงียบไปแต่สักพักก็ปฏิเสธเหมือนเดิม ตกดึกอมิเลียบ่นให้ชูตเตอร์ฟัง เธอรู้สึกไม่ค่อยจะเหมาะกับที่นี่ เพราะไม่ได้มีเงินเหมือนคนอื่น เขาเลยนำ M&M มาให้กินคลายเครียด ทว่ากระดันฉีกถุงขาดขนมเลยตก แล้วพอทั้งคู่ช่วยกันเก็บ เขาก็นึกขึ้นมาได้ เธอกับเขาเคยเจอกันบนรถไฟเมื่อ 3 ปีก่อน โดยตอนนั้นคนแน่นมาก แล้วผู้หญิงคนนึงทำกระเป๋าขาด ลูกปัดเลยร่วง ซึ่งก็มีเพียงเขากับผู้หญิงอีกคนที่ช่วยเก็บ เขาเลยถามเธออีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นใช่เธอหรือเปล่า นั่นเลยทำให้เธอประทับใจ ทว่ายังไม่ทันที่จะได้ตอบเบนก็มาเสียก่อน ปัจจุบันอมิเลียรู้สึกผิดที่มีใจให้กับชูตเตอร์ ส่วนชูตเตอร์ขณะออกไปวิ่งกับเบนแล้วได้ยินเบนบ่นแท็กนิสัยแย่มีชู้ไปทั่ว แต่เขาไม่เหมือนพ่อ เนื่องจากรักอมิเลียและไม่มีวันจะทำแบบนั้นเหมือนกับที่พ่อทำกับแม่ ชูตเตอร์ก็ได้แต่รับฟังและเอออตามเบน ด้านอมิเลียเมื่อแวะไปคุยกับพ่อแม่ แม่ที่อาการไม่ค่อยดีก็อยากให้เธอรีบแต่งงาน ทว่าเธอก็ยังไม่ได้คุยกับครอบครัวของเบน อีกอย่างเธอก็เพิ่งสูญเสียเพื่อน แม่ที่เข้าใจเลยไม่กล้าพูดอะไรอีก ส่วนเกียร์จังหวะที่กำลังเร่งทำงาน แท็กก็เข้ามาชวนเธอไปพายเรือเล่นทำให้เธอโมโห เพราะพรุ่งนี้มีงานเปิดตัวหนังสือ แถมยังเจอเรื่องวุ่นๆของลูกๆอีก เธอจึงไม่มีเวลาให้เขาหรอก จากนั้นก็ถามไปตรงๆ เขาต้องการอะไรกันแน่ เขาเลยบอกเขาแค่อยากรู้ เธออยากคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจะด่าหรือลงไม้ลงมือกับเขาบ้างไหม เธอเลยย้อนแล้วคุณต้องการไหมล่ะเพราะเธอสามารถจัดให้ได้ด้านแท็กเมื่อเห็นเกียร์โกรธเขาจริงๆก็พยายามง้อและบอกรักเธออย่างนั้นอย่างนี้ทว่าเธอก็ไม่อยากได้ยินเนื่องจากเริ่มจะหมดความอดทนเขาเลยใช้ไม้ตายด้วยการเข้าไปโอบกอดแล้วเล้าโลมสุดท้ายเธอเลยมีอะไรอะไรกับเขาจนได้หลังเสร็จกิจจังหวะที่เกียร์กำลังนั่งทำงานเธอก็คิดถึงคืนเกิดเหตุหลังเธอคุยกับเพื่อนสักพักเธอก็พูดไปตรงๆไม่ว่าแท็กจะบอกอะไรเขาโกหกทั้งเพเนื่องจากเพื่อนเป็นหนึ่งในผู้หญิงหลายๆคนของแท็กเพื่อนเลยอึ้งทันใดนั้นแอบบี้ก็นำเครื่องดื่มมาให้ทั้งคู่ทว่าเพื่อนก็ไม่ดื่มโดยอ้างอยากทานของหวานมากกว่านั่นเลยทำให้เกียร์รู้เพื่อนกำลังตั้งครรภ์จึงไม่พอใจเป็นอย่างมากปัจจุบันเกียร์พยายามจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนเบนหลังหยิบยาในกระปุกของทอมมากินเมื่อเห็นทอมกับแอบบี้กำลังเอาเค้กออกมาเขาก็บอกทอมให้เอาไปเก็บแต่นอกจากทอมจะไม่ยอมยังกินเค้กกวนประสาทก็อีกเขากับทอมเลยทะเลาะกันตอนแรกๆแอบบี้ก็ขำแต่พอเห็นทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันจริงจังก็รีบเข้าไปห้ามแล้วเรียกแม่บ้านให้มาจัดการห้องที่เละเทะต่อมาเกียร์ก็ไปขอโทษสารวัตรเรื่องที่น้องเล็กพาลูกสาวออกทะเลเนื่องจากช่วงนี้ที่บ้านเครียดกันมากเขาที่เข้าใจเลยยอมรับคำขอโทษส่วนเธอพอเห็นผลตรวจของเพื่อนที่สารวัตรกำลังดูก็ถามมันคืออะไรจนได้รู้มันคือรายงานพิษวิทยาเบื้องต้นด้านเกียร์เธอนำใบเสร็จของกำไลซึ่งแท็กซื้อให้เพื่อนออกมามอบให้สารวัตรเพราะรู้เขาคงกำลังหาอยู่ทำให้เขางงทำไมเธอถึงช่วยเขาเธอเลยบอกเพราะเธอก็อยากให้คนร้ายถูกจับเหมือนกันขณะอเมเลียเล่นน้ำและคิดถึงอดีตเคยเปิดประตูไปเจอชูตเตอร์กำลังอาบน้ำเธอที่เริ่มจะทนไม่ไหวเนื่องจากคลั่งไคล้เขาก็ตัดสินใจไปหาเขาที่เห็นเธอมาแล้วรู้เธอเองก็มีใจให้แต่ไม่ยอมรับเลยบอกให้เธอมองตาแล้วตอบเข้ามาตรงๆว่าเธอไม่ต้องการเขาทว่าทันทีที่จะตอบเธอไม่ต้องการกลับโดนเขาจูบซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่สารวัตรและนักสืบไปหาแท็กแล้วเชิญตัวไปสอบปากคำทำให้แท็กเครียดส่วนเบนเมื่อไปเจออเมเลียและชูตเตอร์กำลังจูบกันอย่างดุดดื่มก็โกรธทั้งคู่มากที่หักหลังตนรุ่งเช้าพออเมเลียได้เจอเกียร์ก็บอกเธอจะไปหาโรงแรมอยู่เนื่องจากเกียร์คงรู้เรื่องระหว่างเธอกับเบนแล้วแม้เกียร์จะให้อยู่ต่อเพราะช่วงนี้ไม่มีโรงแรมว่างแต่ก็ไม่วายเหน็บตอนนี้เบนคงรู้แล้วเธอไม่ได้วิเศษวิโสกว่าใครแม้อเมเลียจะไม่พอใจแต่ก็พยายามเก็บอารมณ์แล้วถามหาแท็กเกียร์เลยตอบคงถูกตำรวจควบคุมตัวซึ่งก็น่าเสียดายเพราะวันนี้เป็นงานเปิดตัวหนังสือของฉันซะด้วยแล้วพอเกียร์เห็นอเมเลียเหมือนไม่อยากจะมาร่วมงานก็สั่งให้รีบไปเตรียมตัวเนื่องจากไม่อยากให้คนสนใจเรื่องอื่นนอกจากหนังสือของตัวเองจังหวะที่เกียร์กำลังหงุดหงิดแท็กซึ่งถูกกักตัวอยู่ที่ห้องสอบสวนก็คิดถึงวันเกิดเหตุจนทำให้รู้พอเพื่อนบอกเขาเธอกำลังตั้งครรภ์ก็ถามเธอควรเก็บเด็กไว้หรือเอาออกเขาเลยแสดงท่าทีดีใจที่มีลูกกับเธอ ตอนแรกเธอก็ไม่อยากเชื่อแต่พอเขายืนยันเขาคิดแบบนั้นจริงๆเธอก็มีความสุขในขณะที่เขาเมื่อบอกรักเธอแล้วก็รีบขอตัวกลับเข้างานปัจจุบันขณะแท็กนั่งร้องเพลงอยู่ในห้องสอบสวนไม่นานนักนักสืบกับสารวัตรก็เข้ามาคุยแล้วเขาก็ยอมรับเขาเป็นชู้กับเพื่อนเพียงแต่ไม่ได้เป็นคนลงมือจากนั้นก็อ้างวันเกิดเหตุเขาลืมเอาเรือไปเก็บที่โรงจอดจึงอาจมีใครเอาไปใช้ด้านแท็กเมื่อถูกสารวัตรกดดันมีใครแอบวางยาเพื่อจะกำจัดเพื่อนหรือเปล่าเขาก็บอกเขาไม่รู้เนื่องจากหน้าที่การสืบสวนเป็นของตำรวจอีกอย่างเขาก็เจอเพื่อนครั้งล่าสุดตอนที่นั่งคุยอยู่กับทอมและแม่ไฮโซซึ่งเขาก็ไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังถึงไม่เรียกทนายแต่หากทั้งคู่ยังถามและทำเหมือนเขาเป็นผู้ต้องสงสัยเขาก็จะเรียกทนายมาพร้อมข่มขู่สารวัตรคงไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกเพราะทนายคนนั้นเป็นคนที่ช่วยบริจาคเงินของเขาให้กับที่นี่ส่วนอมิเลียเมื่อเห็นแอบบี้เข้าไปเก็บข้าวของที่ห้องพักของเพื่อนทั้งที่ตำรวจปิดกั้นพื้นที่เธอก็เข้าไปดูแอบบี้เลยชวนคุยแล้วพอเห็นเธอคิดถึงเพื่อนแอบบี้ก็เมามอยที่ตัวเองมีแต่เพื่อนแย่ๆไม่เหมือนพวกเธอที่ดูจริงใจและรักกันดีจากนั้นก็บ่นเสียดายที่อมิเลียจะไม่ได้มาเป็นสะใภ้เนื่องจากจริงๆตัวเองก็อยากมีพรรคพวกไว้สักคนหลังแอบบี้รู้เกียร์ยังจะให้อมิเลียมาร่วมงานเปิดตัวหนังสือตอนแรกก็งุนงงแต่พอเข้าใจเหตุผลเกียร์คงไม่อยากให้ใครมาถามเรื่องเธอมากกว่าหนังสือของตัวเองแอบบี้ก็เสนองั้นก็แต่งตัวให้เลิศแล้วแสดงให้ทุกคนเห็นไปเลยไม่มีใครทำอะไรเธอได้ตอนแรกเธอก็ไม่กล้าแต่พอถูกยุเธอก็ยอมที่งานเปิดตัวหนังสือเกียร์พยายามจะไม่พูดถึงแท็กทว่าผู้จัดก็สอดด้วยการเอา standee มาแทนแท็กเธอเลยไล่ให้เขารีบเอาไปเก็บเดี๋ยวนี้จังหวะที่แอบบี้พาเอมิเลียเข้ามาในงานแล้วนินทาคนนั้นคนนี้พอเห็นเธอกับชูตเตอร์แอบมองกันแอบบี้ก็แซวฉันไม่โทษเธอหรอกเพราะชูตเตอร์เธอที่ได้ยินเลยช่วยต่อคำเขาน่าสนใจทว่าจริงๆสิ่งที่แอบบี้จะพูดคือเขารวยซะขนาดนั้นนั่นเลยทำให้เธอตกใจมากหลังอมิเลียได้ยินแอบบี้เล่าจริงๆแล้วชูตเตอร์รวยกว่าเบนเสียอีกเธอที่ไม่เคยรู้มาก่อนก็รู้สึกแย่เนื่องจากเขาไม่เคยบอกแถมยังทำตัวติดดินเธอเลยคิดอยู่เสมอเธอกับเขาเป็นพวกเดียวกันขณะแท็กถูกสอบปากคำแล้วพยายามจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งเขากับสารวัตรเคยมีให้กันมาอย่างยาวนานเขาก็พูดผิดแทบทุกเรื่องสุดท้ายเลยต้องยอมหุบปากลงที่งานเปิดตัวจังหวะที่เกียร์กำลังถ่ายรูปแม่ไฮโซก็เข้าไปปลอบเบนแล้วชวนมามีอะไรอะไรกันเขาเลยปฏิเสธอย่างสุภาพแต่ก็ไม่ไหวรู้สึกสยองที่เกือบจะถูกหล่อนตกเข้าให้เสียแล้วส่วนสารวัตรกับนักสืบเมื่อสอบสวนแท็กแล้วไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มนอกจากหลังแท็กดื่มเสร็จเขาก็กลับเข้าห้องนอนตอนประมาณตีหนึ่งทั้งคู่ที่เบื่อหน่ายก็ปล่อยให้เขาทบทวนจะให้ความร่วมมือกันดีๆหรือให้ทางตำรวจสืบเองเพราะถ้าเป็นแบบหลังแม้เขาจะไม่ใช่คนร้ายแต่ก็อาจมีความผิดโทษฐานที่ไม่ให้ความร่วมมือจังหวะที่แท็กนั่งอยู่ตามลำพังภาพก็ย้อนไปในคืนเกิดเหตุเมื่อหลายคนขอตัวแท็กก็ถามมีใครอยากไปพายเรือกับเขาบ้างแล้วพอไม่มีใครไปด้วยเขาที่เห็นเพื่อนหนาวก็ถอดสูทไปให้เพื่อนสวมแม่บ้านเลยไม่พอใจส่วนแม่ไฮโซก็แกวะน่าจะใส่ชุดให้ดีกว่านี้จะได้ไม่ต้องรอรับความอบอุ่นจากใคร ขณะแท็กนั่งชมวิวเพื่อนก็แอบตามไปคุยเขาอยากมีลูกกับเธอจริงหรือเปล่าตอนแรกเขาก็ไม่ตอบแต่พอถูกซักมากเข้าก็อ้างถ้าจะหย่ากับเกียร์จะต้องใช้เวลาอย่างนั้นอย่างนี้เธอที่โมโหเลยมีปากเสียงกับเขาเนื่องจากจริงๆแล้วเขาคงต้องการให้เธอเอาเด็กออกเธอที่เสียใจเลยจะทำร้ายตัวเองจนเขาต้องรีบไปล้างแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรงปัจจุบันเมื่อแท็กนึกถึงเหตุการณ์นั้นก็เรียกนักสืบกับสารวัตรมาคุยว่าเขาโกหกเรื่องเวลาเพราะจริงๆแล้วเขาเข้านอนตอน 2:30 ไม่ใช่ 1:00 เนื่องจากทะเลาะกับเพื่อนแล้วถ้าทั้งคู่ไม่เชื่อก็สามารถเช็คจากนาฬิกาของเขาได้เพราะมันมีแอปซึ่งเก็บข้อมูลทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่เสียงตดหรือเสียงกรนของคนที่นอนอยู่ข้างๆอีกอย่างเวลานอนนั่นก็เป็น4ชั่วโมงก่อนที่สารพิษจะเข้ากระแสเลือดเพราะสารวัตรบอกเขาเองตอนที่พบศพเพื่อนพิษเพิ่งจะเข้ากระแสเลือดไปได้ไม่นานขณะเกียร์กำลังถ่ายรูปกับแฟนๆแม่ไฮโซก็เข้าไปคุยกับอามิเลียว่าอามิเลียไม่ได้ถูกเกียร์เกลียดเพราะความสวยแต่เพราะเธอเป็นคนพูดตรงซึ่งแม่ไฮโซก็มีนิสัยเหมือนเธอเลยถูกเกลียดเหมือนกันจากนั้นก็แสดงความเสียใจเรื่องเพื่อนเธอเลยถามแม่ไฮโซเคยคุยกับเพื่อนของเธอไหมในคืนเกิดเหตุเพื่อนที่ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตาได้มาถามหามือถือของเธอกับแม่ไฮโซทว่าแม่ไฮโซก็ไม่เห็นและด้วยที่หาคู่เดทไม่เจอเลยชวนเพื่อนมาดื่มด้วยกันตอนแรกเพื่อนก็ปฏิเสธแต่สักพักก็กลับมาแม่ไฮโซที่เหมือนจะรู้เพื่อนเป็นชู้กับแท็กเลยเตือนอย่าไปเชื่อผู้ชายพวกนั้นเพราะพวกมันไม่เคยคิดจะทิ้งเมียจริงๆเราถึงต้องทำให้เมียเป็นฝ่ายทิ้งพวกมันจากนั้นก็ชวนเพื่อนดื่มฉลองทว่าก็ชนกันแรงไปแก้วเลยแตกแม่ไฮโซเลยขอตัวปัจจุบันเมื่อชูเตอร์เข้าไปทักเบนแล้วพยายามจะบอกนั่นเป็นจูบแรกเบนที่ไม่เชื่อก็ต่อยชูเตอร์ชูเตอร์เลยไม่อยากจะคุยด้วยส่วนอามิเลียที่กลัวเบนจะก่อเรื่องก็พาตัวเบนออกไปด้านอามิเลียมาถูกเบนถามทำไมเธอถึงนอกใจเขาทั้งที่เขาคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เด็ดสุดในชีวิตเธอก็มีอารมณ์เลยมีอะไรอะไรกับเขาส่วนเกียร์ขณะขึ้นไปเปิดงานพร้อมล่ำลาแฟนๆเนื่องจากนิยายเล่มนี้เป็นตอนจบแต่ไม่ต้องเศร้าเพราะเธอกำลังเขียนเรื่องใหม่แท็กที่ถูกปล่อยตัวก็มาร่วมงานเช่นเดียวกับชายชื่อเบอร์เดลิกเกียร์ที่หันไปเห็นหมอนั่นเลยเครียดแต่ด้วยที่ต้องอ่านนิยายให้แฟนๆฟังเลยให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปขณะเกียร์อ่านนิยายอย่างกังวลเพราะเบอร์เดลิกกำลังจะขึ้นมาป่วนงานแท็กที่เห็นหมอนั่นก็ตกใจส่วนเกียร์เมื่อให้รปภ.มารวบตัวเบอร์เดลิกแล้วก็พยายามแก้ไขสถานการณ์จนทุกอย่างกลับมาดีทว่าแท็กก็ดันทำให้เสียเรื่องเพราะดื่มหนักเลยทำตัวบ้าๆบอๆแถมพูดจาไม่รู้เรื่องบอกรักเธอมากจนยอมฆ่าเพื่อเธอได้จากนั้นก็เหน็บแนมนิยายนั่นเป็นแค่เรื่องแต่งเพราะจริงๆชีวิตคู่เขาใกล้จะชิบหายแล้วอีกอย่างเขากับเกียร์ก็ไม่ได้เจอกันเหมือนในนิยายที่เธอใส่ชุดสีขาวในแกลเลอรี่เนื่องจากเธอมีสีสันมากกว่านั้นเยอะจนบางครั้งถึงกับนอนร่วมเตียงกัน3คนก็ยังได้ที่สำคัญชีวิตเขาก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะจะมีเมียที่ไหนใส่ร้ายผัวของตัวเองว่าเป็นฆาตกรด้านเกียร์เธอพยายามจะบอกแท็กให้หยุดพูดได้แล้วแต่เขาก็ไม่หยุดแถมยังบอกรักแล้วร้องเพลงให้เธอฟังว่าเขาจะไม่มีวันทอดทิ้งเธอเธอที่ได้โอกาสเลยชวนทุกคนร้องและเต้นตามบรรยากาศเลยเริ่มดีขึ้นแล้วทันทีที่แท็กชวนทุกคนดื่มฉลองเขาที่เมามากก็ก้าวพลาดจนเดินตกจากเวทีนั่นเลยทำให้เกียร์โมโห ทว่าก็ทำอะไรไม่ได้จึงได้แต่ยืนมองวันสำคัญของเธอถูกเขาทำลายลงที่โรงพักเมื่อนักสืบได้รับข้อมูลจากแอปตรวจจับการนอนก็เครียดเพราะสิ่งที่แท็กพูดเป็นความจริงแต่มองยังไงก็เหมือนคนโกหกอยู่ดีทันใดนั้นนักสืบก็เห็นคืนเกิดเหตุแท็กนอนอยู่คนเดียวทั้งที่ปกติจะมีเสียงลมหายใจของคนสองคนซึ่งเสียงของอีกคนนั้นก็หายไปช่วงตี 3ถึงตี 4:30พอดีด้วยขณะอมิเลียออกมาเดินเล่นชูตเตอร์ก็ตามมาคุยเธอเลยบ่นเรื่องที่เขามีเงินแต่ทำเหมือนไม่มีเขาเลยอ้างเขาไม่เคยบอกแต่พูดว่าเขาไม่สนเรื่องเงินต่างหากทว่าก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเนื่องจากคิดมาตลอดเขากับเธอเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเขาเหมือนคนพวกนั้นต่างหากเขาเลยกล่าวขอโทษในขณะที่เธอก็เปิดอกเธอกลับไปมีอะไรอะไรกับเบนนั่นเลยทำให้เขาเสียใจส่วนเธอก็ไม่อยากจะสานสัมพันธ์กับใครทั้งนั้นเพราะอยากให้เรื่องทุกอย่างจบลงจะได้ไม่มีใครต้องเสียใจอีกจังหวะที่สารวัตรไปดื่มแล้วพบเกียร์เขาก็สั่งเครื่องดื่มให้เธอลองในขณะที่นักสืบก็ได้รับข้อมูลจากรองสารวัตรในวันเกิดเหตุช่วงตี 3:08 นาทีเกียร์ได้โทรออกไปหาชายชื่อบาเดริกซึ่งหมอนี่ก็คือคนที่โดนไล่ออกจากงานเปิดตัวหนังสือแถมประวัติของหมอนี่ก็ไม่ธรรมดาเนื่องจากทางสำนักงานต่อต้านอาชญากรรมแห่งชาติมีข้อมูลของหมอนี่ด้วยเมื่อเกียร์เริ่มเมาก็ชวนสารวัตรเล่นเกมนักสืบแล้วบอกแม่ไฮโซแอบชอบสามีของเธอดังนั้นพอแม่นั่นรู้เพื่อนเป็นชู้กับแท็กเลยกำจัดคู่แข่งทิ้งส่วนเธอแม้จะดูน่าสงสัยแต่มีความเป็นไปได้น้อยที่สุดเนื่องจากไม่มีคนร้ายที่ไหนจะมานั่งคุยกับตำรวจและช่วยจับคนร้ายนอกจากจะเป็นคนที่โกหกเก่งสุดๆสารวัตรเลยแซวก็ไม่แน่เพราะเธอเป็นนักแต่งนิยายเธอเลยบอกก็จริงแต่ไม่ว่าจะโกหกเก่งแค่ไหนถ้ามันหลายเรื่องมากเข้าก็อาจพลาดเข้าสักวันจังหวะที่สารวัตรย้อนถามเกียร์เธอมีเรื่องอะไรจะบอกเขาไหมเธอก็ตอบเพียงเครื่องดื่มอร่อยทันใดนั้นเขาก็ได้รับสายจากนักสืบวันเกิดเหตุก่อนเพื่อนเสียชีวิตครึ่งชั่วโมงเกียร์ได้โทรหาชายชื่อบาเดริกซึ่งเป็นลูกกระจอกของแก๊งมาเฟียตุรกีแถมหลังจากนั้นหมอนี่ก็โทรหาเกียร์ตลอดแต่เกียร์ไม่ยอมรับสายแต่ที่เด็ดสุดคือมีประวัติการโอนเงินจากชูตเตอร์ไปให้กับบาเดริก 300,000 ดอลลาร์เกียร์ที่เห็นท่าไม่ดีเพราะถูกสารวัตรจ้องเลยรีบออกจากร้านไปในอดีตเมื่อเกียร์เห็นเพื่อนเหยียบเศษแก้วเธอก็จ้องมองไปที่เพื่อนส่วนเพื่อนจังหวะที่นั่งอยู่ตามลำพังสักพักก็มีคนเดินเข้ามาหาเพื่อนเลยหันไปทักทายก็จบไปแล้วนะคะกับซีรีส์ The Perfect Couple episode ที่ 4 ที่ 5 เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ